สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะ มาพบมาเจอกับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะหลังเลิกงานนะครับเนาะวันนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับเนาะไปรู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะ เป็นพืชที่แปลกมากเลยนะครับเนาะบางท่านอาจจะยังไม่รู้แต่บางท่านก็อาจจะรู้แล้วร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะรู้ดีนะว่าต้นนี้คือต้นอะไรแต่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะยังไม่รู้เลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับต้นไม้แปลกๆต้นนี้สามารถเป็นยาสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับอยู่ข้างหนองสระนะครับอยู่ข้างหน้าของผมนี่เองนะพี่น้องหลายท่านเนาะเมื่อเห็นใบเห็นต้นก็อาจจะรู้เลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะมาดูลักษณะใบกันก่อนนะครับใบจะคล้ายๆใบขี้เหล็กนะครับพี่น้องเนาะจะเป็นใบคล้ายๆใบขี้เหล็กนะแต่มีชื่อเรียกว่าต้นชัยพฤกษ์นะครับเนาะต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นชัยพฤกษ์หรือขี้เหล็กยะวาอะไรประมาณนี้นะขี้เหล็กยะวานะมันยังมีอยู่ในตระกูลขี้เหล็กนะครับเนาะชื่อของเขาก็นะว่าขี้เหล็กยะวาได้นะครับเนาะแต่ผลของเขานะแปลกมากเลยนะครับเนาะผลของเขาจะคล้ายๆผลของต้นคูณนะครับพี่น้องเคยเห็นต้นผลของต้นคูณไหมเหมือนกันไม่มีผิดเลยนะครับเนาะลักษณะผลเขาจะคล้ายต้นคูณนะครับเนาะมาดูลักษณะดอกจะสวยงามมากเลยนะครับนี่เลยผมขึ้นภาพให้ดูนะครับเนาะลักษณะดอกของเขาจะสวยงามอย่างนี้แหละพี่น้องเนาะหลายท่านคงรู้แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะแต่ผลจะคล้ายๆผลต้นคูณอย่างนี้เลยมาดูในเรื่องสรรพคุณทางยานะครับเนาะไปไวมาไวนะครับพี่น้องดูสรรพคุณแรกนะครับเนาะใช้เป็นยาแก้ปวดข้อนะสำหรับใครที่มีอาการปวดตามข้อปวดตามร่างกายนะครับผมแนะนำเลยเนาะให้นำฝักข้างในของผลของเขานะครับเนาะไปต้มน้ำดื่มนะจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับเนาะแก้อาการปวดข้อเนาะหรือแม้กระทั่งขับพยาธินะครับเนาะใครที่มีพยาธิเยอะๆในลำไส้หรือตามร่างกายของเราเนาะบางตำราก็จะบอกว่านะใช้เป็นยาขับพยาธิได้เลยนะครับเนาะรวมถึงเนาะฝักหรือเนื้อในฝักนะเป็นยาแก้อาการท้องผูกนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับเนาะอ่า หรือแม้กระทั่งใครที่มีอาการปวดมวนท้องเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนะครับแก้ปวดมวนท้องได้นะเปลือกฝักและเมล็ดนะครับมีสรรพคุณทำให้อาเจียนและเป็นยาลดไข้ได้อีกใครที่มีอาการไข้นะและใครที่ไม่อาเจียนนะครับอยากอาเจียนนะปวดมวนท้องแล้วก็อยากอาเจียนอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะรวมถึงแม้กระทั่งใครที่มีอาการไข้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะฝักมีสรรพคุณเนาะเป็นยานะแก้ตาลขโมยนะครับเป็นซางนะแก้ซางอะไรประมาณนี้แหละซางตางขโมยเนาะอะไรประมาณนี้เนาะคนเฒ่าคนแก่ก็จะนำไปทำเป็นยานะครับแก้ซางในเด็กอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะก่อนที่จะไปทำเป็นยานะพี่น้องจะได้ปลอดภัยกันนะครับฝักมีรสหวานเอียนนะครับใช้เป็นยาระบายพิษไข้นะใช้ถ่ายเสมหะได้เช่นกันเลยนะครับเนาะใครที่มีเสมหะเยอะๆอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะ สรรพคุณทางยานะครับเนาะในการรักษาหรือบรรเทาอาการโรคต่างๆผมก็ไปศึกษาข้อมูลมันก็มีแค่นี้นะครับเนาะหรือพี่น้องอยากไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมก็นะไปศึกษาได้นำชื่อของเขาเนาะไปค้นคว้าข้อมูลนะครับเนาะเผื่อมีนะครับสรรพคุณทางยาอีกเยอะเลยนะครับเนาะมาดูในเรื่องประโยชน์ของต้นพฤกษ์ชัยพฤกษ์กันบ้างนะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับส่วนมากจะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับเชื่อเพื่อชื่นชมนะครับดอกของเขาเนาะดอกของเขาจะมีสีสันสวยงามเลยคล้ายๆดอกซากุระอะไรประมาณนี้นะครับเนาะต้นชัยพฤกษ์จัดเป็นไม้พันธุ์มงคลนะเป็นต้นไม้แห่งชัยชนะนะครับเนาะชนะศัตรูได้นะครับชนะอุปสรรคต่างๆใครที่ปลูกไว้เป็นไม้มงคลอันนี้ผมแนะนำเลยนะจะมีอาการอาจะมีนะครับเนาะชัยชนะเนาะและชนะอุปสรรคทั้งหลายและชัยพฤกษ์ยังเป็นหนึ่งในเก้าไม้มงคลนะครับที่นะนำมาใช้ในพิธีวางฤกษ์ศิลาหรือศิลาฤกษ์อะไรประมาณนี้แหละและใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนอีกด้วยนะครับเนาะอันนี้ต้นชัยพฤกษ์นะครับมันมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับในเรื่องเนาะประโยชน์และคุณของเขาเนาะนอกจากนี้ยังใช้ต้นชัยพฤกษ์นะครับเนาะมาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยสวมศีรษะได้อีกนะครับใช้ดอกของเขาเนาะมาประดิษฐ์เป็นดวงพวงมาลัยใช้สวมศีรษะอันนี้ก็จะใช้ได้เช่นกันเลยสำหรับชาวไทยหรือ ชาวต่างประเทศนะครับก็นิยมนำมาปลูกเหมือนกันนะในประเทศไทยของเรานะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อี พี หน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับเนาะและอีกท้ายคลิปเนาะลืมเนาะผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะถ้าพี่น้องจะไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมผมแนะนำเนาะให้นำชื่อของเขาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเนาะหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยนะครับเนาะก่อนที่จะมาทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยกันนะครับ